เด็กๆก็แย่งกันพาเขากลับบ้าน เจด้าถึงกับซื้อมือถือให้เขาเป็นพิเศษ เพื่อแอบคุยกัน ต่อมาทุกคนก็ซื้อให้เขาคนละเครื่อง เพราะเขาบอกกับทุกคนว่า ฉันคุยแค่กับเธอคนเดียว นี่เป็นความลับของเราสองคน เขาคิดว่าถ้าไม่มีใครบอก ก็จะไม่มีใครรู้ แต่ความลับย่อมเปิดเผยในวันหนึ่ง ยิ่งความเก่งกาจของเขาทำให้เต่าเพื่อนรักอิจฉาแล้วด้วย คืนนี้นักเรียนส่งข้อความมาพร้อมกันในเวลาเดียวกันทำให้ลีโอเหนื่อยแทบแย่ แต่ก็ตอบไม่ทัน ตอนนี้เต่าเสนอตัวช่วย ลีโอไม่ได้คิดอะไรมาก เลยตกลง แต่เต่าหยิบมือถือไปแล้วไม่ได้คุย แต่แอบถ่ายภาพที่แท้จริงของลีโอแทน เห็นเขาคุยกับหลายคนพร้อมกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่เขาแคะเท้าไปด้วยขณะส่งข้อความ เต่าก็ส่งคลิปนี้ไปหาเด็กๆในชั้นเรียน ทำให้พวกเขาเสียใจสุดขีด เพราะทุกคนคิดว่าลีโอคุยแค่กับตัวเองคนเดียว เป็นคนพิเศษคนเดียว ทุกคนมาที่ห้องเรียนตำหนิลีโอว่าหลอกลวงจิตใจพวกเขา ตอนนี้ครูที่อยู่นอกประตูได้ยินการสนทนาของพวกเขา เธอถึงตระหนักได้ว่าเหตุผลที่นักเรียนมีพัฒนา